นั่นละนั่นละ
นั่นน่ะที่ตัวนั้น
เอ
เออเออเออ
อ อันมะม่วงพันธุ์หยังล่ะแม่
คนเดียว
เขาเอิ้นพันธุ์หยัง
พัน น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อดอกไม้
เอาบ่ต้องไป
เอาตัว
สีทอง
บ่มหรอกมันเหลืองงามไปยัง
นี้ก็ได้เอา
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
เออจังว่ามันคือ
เออ
เบิ่งจังได๋นี่เบิ่งว่ามัน
งาม
อันนี้คือสวน
สุกบ่สุก
นี่เลย
อันสวนของอันพ่อ
เอาไว้สองมือมันก็ดูแล้วเออ
พ่อครูหยังก่อ
ก็นี่พ่นนี่ดิ
พ่อนิพนธ์พ่อนิพนธ์พ่อนิพนธ์
เออพ่อนิพนธ์พ่อครูนิพนธ์เราเป็นเกษียณ
เหลืองๆที่นี่แสดงว่าสุกแล้ว
เนาะ
จากเกษียณได้
เกษียณราชการทั้งแม่
ได้หกเจ็ดปีแล้ว
อ๋อจ้ะ
ก็เลยมาทำตรงนี้
ผัวเมียเพิ่นเนาะค่ะเกษียณราชการแล้วเพิ่นมาปลูกไว้
อันนี้เนี่ยมันสุกแล้วนี่ครับเนาะ
อื ม
เก็บได้เก็บได้เราเก็บเลย
ตามธรรมดาที่จริงแล้วนี่มันตกต่อปีเนาะแม่เนาะ ปีนี้มัน มันดกสุสุนั่นเลยเลยเฮ็ดให้บักม่วงเฮาขายบ่ได้
ปีนี้มันดกตรงมองตรงไหนกับดก
ตั้งใจว่าจะเฮ็ดอันอันนั้นว่าจะเฮ็ดอัน
เอาไปขายข้าวโพดไหมล่ะขายข้าวโพดนี่เราว่าหมดเด้อ
อืม
อันนั้นเหลืองละ
จ้ะ
ไปขายข้าวโพดเอามะม่วงไปน้ำไปไปแจกเขา
เอาหมดเหลืองแม่นครับ
อื
มันจัง
ไปแถม
ม โอ้ยขายข้าวโพดแถมบักม่วง
มันหลานมันขายบ่ได้
หาเรื่องเอาตอนหน่วยมันเหลือง
มันก็สิมีนี่ล่ะ
เอาเอาหน่วยมันมีขวดน้ำเลยล่ะ
ขายข้าวโพดแถมบักม่วง
นี่เอาเอาเอาขวดน้ำแดง
ขาย โอ้ ยตายแล้ว
ก็บอกบ่บ่ซื้อกับพ่อบ่ซื้อมะม่วง
มันมันจะงาม
เอาแถมแถม
เออเออ อันบัดของเพิ่นน่ะเฮาซื้อน่ะแพงแพงบัดของเจ้าของนี่ทั้งทั้งแถมทั้งแจกก็ยังบ่มีผู้อยากเอาอยู่
แม่น ยังว่าโอ้ย
อุ้ยเนาะตะเลโตนซาดเนาะพี่น้องเอ้ยปลูกก็ยากอันนี้ปลูกจักปีแล้วแม่ ปลูกจักปีแล้ว
สามเข้าสี่ปีนี่แหละ
สามเข้าสี่ปีอือ
ปีที่แล้วนี่ก็เป็นแต่มันเป็นบ่บ่ดก ปีนี้มาดก
จ้า อืม
ที่นี่จะทำนอกฤดูกาลมาทำบ่ทัน
จัก จักไร่แม่เบิดเบิดของเฮา
ต้นนี้หกไร่
หกไร่ป๊าดพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายคักเนาะ
แต่ว่าหมดอันนี้แหละที่ทำนอกฤดูกาลที่นี่
อืมเฮ็ดนอกฤดูกาลเลยแม่ ตัดหญ้ามันได้แล้วก็จัดการเลย
ตอนนั้นมันมันเห็ดบ่ทันมันงานมันหลายหนาโพด
อืมฮอดเวลาสิเอาคืนแล้วงามคักบ่พี่น้องดกคักดกแน่สุดต้นเลยหกไร่แหมป๊าดขายบ่ออกแต่เลยโตนซาดบักม่วงเนาะมาท่วมจังหวะปีนี้มันจั่งใดบักม่วงจั่งใดจั่งดกคัก
แล้วแต่อ้อยแล้วแต่มัน ปีนี้มะม่วงดกบ้านไหน
นี่ค่ะป๊าดงามคักบ่พี่น้องจ๋าดกคักดกแน่บักม่วงน้ำน้ำดอกไม้เด้อจ้านี่พันธุ์สีทองพะนะโอ้ยดกให้หกไร่ขายบ่ออก อู้ขายบ่ออกแต่เสียดายให้เนาะทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมก็ยังสิบ่บ่ซื้ออยู่คนก็ได้มันหลายเนาะพี่น้องมาเบิ่งสวนเพิ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกบักม่วงสี่ปีนี่แหละสามปีสี่ปีออกลูกแล้วดกให้พันธุ์หายากซ้ำเด้อค่ะนี่แต่บ่ปกติซื้อนำตลาดเพิ่นแพงบักคักพุ่นเด้อค่ะบักม่วงพันธุ์นี้